ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราก็มา reaction กันอีกแล้ว ซึ่งดอมก็ จะมา react ในวง ATLAS ใช่ ATLAS เขาก็ปล่อยเพลงมาถี่มาก และล่าสุดก็คือซิงเกิลที่ 3 แล้ว ก็คือปล่อยออกมาวันนี้เลยวันที่ 12 พฤษภา งั้นเราไปดูกันเลยว่าเพลงเป็นยังไง เป็น MV โอเคมาละ คุยแก้เหงา Mr. Lonely อุ๊ย
All right, ladies and gentlemen,
ให้กลิ่นอาย แบบ
here comes the moment we've been waiting for. With a super everybody's talking about right now, and they're here with us to perform the newest release and, of course, a future hit,
เรียกว่าอะไรอะดิสโ ก้ 80 ปะ เป็นแบบการเปิดตัว
Mr.
MV ที่แบบ
Lonely. Let's give it up for ATLAS!
เออมันใหม่อ่ะ อุ๊ยมันย้อนยุคอะแม่ ใช่เลย <laughs> โอ้ยแบบเป็นบอยแบนด์ยุคแบบยุคเก่าอะ ไม่ละดนตรีคือ วินเทจมาก อุ้ยน้องไผ่ก็คือเป็นมือกลอง อุ้ยหล่อมากแต่ละคน อุ้ยเพลงนี้โชว์ vocal แบบสุดๆอุ้ย อันนี้เพลงเศร้าปะเนี่ย โอ้ย อุ้ยแต่เป็นเพลงแบบ ฟังเพลินๆอะแบบ beat ไม่หนัก โอ้ยพี่เจน่ารัก เลิศ ซึ้งๆอะแก เอาดีๆเนื้อเพลงแบบ โอ้โหยน้องน่ารัก เพลงมันแบบมันให้ feel ย้อนยุคนิดนึงเนาะ แต่ว่าเป็นเพลงที่ฟังเพลินๆ เป็นเพลงที่แบบรุ่นแม่เราฟังอะแบบเรียกว่าอะไรทำนองต่างๆ อุ๊ย น่ารัก อุ๊ยน้องไทยน่ารักมาก เออแรปไลน์ เออ เหมือนแบบเริ่มกลับมาแบบป๊อป อุ๊ยน่ารักมาก โอ้โห เอาดีๆคือทุกคนแบบมี vocal ที่ดีอะแบบพัฒนาขึ้น โอ้ยท่าเต้นน่ารัก เออ คือมันเป็นเพลงเศร้านะแต่มันก็แบบ ยังเขินอยู่ เขินอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าทุกคนแบบน่ารักอะ จริง หุย แกมันดีนะ แบบมันฉีก ATLAS ไปอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้โห เล่นใหญ่นะ งานแสงงานเงาก็มา เออ อุ้ยเปลี่ยนชุด เดี๋ยวนะจบยังยังไม่จบดี เออ อุ้ยชอบชุดมาก ชุดเซตนี้แบบ เวอร์อะใช้คำว่าเวอร์ดีกว่าแบบขนขน ดี แต่มันเป็นเพลงที่แบบชิลๆเรื่อยๆ เออ แล้วคือดิสโก้มาด้านหลังพื้นหลัง อุ้ยดีมาก ชอบน้องแทนมาก MV เนี่ย MV นี้น้องแทนหล่อ เออ แต่คนอื่นก็หล่อหมดแล้วแหละ แต่แบบน้องแทน stand out เป็นพิเศษ โอ้โห ความฉากความเซตความเออเนาะ
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen. ATLAS and their song, Mr.
ก็คือมีแบบ
Lonely.
เหมือน นางเอก MV เหรอก็ไม่ขนาดนั้น
Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune in to our show because 4EVE will be here. Don't miss it. Well, thank you so much for watching.
4EVE will be here เลยเหรอ
Bye.
เดี๋ยวนะเฉลยเลยเหรอ เดี๋ยวฟังผิดหรือเปล่า เอาใหม่
Tonight, but please don't forget to tune in to our show because 4EVE will be here.
ก็คือโชว์นี้ แบบ
Don't miss it.
คอนเซปต์ นี้ 4EVE ก็จะทำเหมือนกันเหรอโห
Well, thank you so much for watching. Bye.
วิตื่นเต้นนะ ดีมาก มันแบบวินเทจ มันดี มันกลายเป็นแบบฉีก ทำให้เราแบบ มองเห็น skill ของน้องๆในแบบ อีกมุมหนึ่ง แนวหนึ่ง แนวเพลงใหม่ ซึ่งดีทำได้ดีด้วย โห ชอบความแบบ เอ๊ะ 4EVE ก็จะมาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็รอดูเลยนะ แต่แบบ อ่ะ เรามาพูดถึงคุยแก้เหงา Mr. Lonely ก่อน ก็คือ ชอบเพลงนะแบบ ทำให้นึกถึงเพลงเก่าอะ แบบเพลงช่วงยุคแบบ ช่วงที่เราแบบ เด็กแล้วพ่อแม่เราเปิดอะ เออ เป็นยุคนั้นเลย แต่ว่ามันจะมีท่อนที่แบบเปลี่ยน MV จากภาพขาวดำเป็นภาพสีแล้วทำนองมันใหม่ขึ้นอะ อันนี้ก็คือดีแบบ มันทำให้เพลงมันไม่นิ่งเกินไป ก็คือ เออ ใส่แรปใส่อะไรเข้าไปก็คือ ดีอีกแล้วสำหรับเพลงนี้คิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบ เน้น vocal แล้วก็ ฟังเพลินๆมากกว่าแบบ มาเต้นแบบสองเพลงที่แล้วอะไรอย่างงี้ก็คือ เป็นคอนเซปต์ที่เอาอยู่ อ๋อเพิ่งเห็นว่า Prod by Yoba TJ เออมัน เออคล้ายๆสักเพลงหนึ่งของ TJ เหมือนกันทำนองประมาณนี้ ดี เพลงนี้ขอให้ mass นะ เดี๋ยวเราขอกลับไปฟังอีกสักครั้งสองครั้งแล้วกันทุกคน ก็ สำหรับ reaction ก็แค่นี้แหละทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อยากให้ reaction อะไรอีกก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย บ๊ายบาย